ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในโคโลสีบทที่สองข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วฉันใด จงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้น จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ และมั่นคงอยู่ในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้ว และจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ อาเมน วันต่อวันในวันนี้ปรากฏดังนี้ว่า ลูกเอ๋ยเราอยู่กับเจ้าและคอยเฝ้าดูเจ้าอยู่เสมอ นามของเราคือ อิมมานูเอล พระเจ้าสถิตกับเรา เรากำลังโอบกอดเจ้าไว้ด้วยความรักไม่มีสิ่งใดเลยไม่ว่าจะเป็นพรอันล้ำค่าที่สุดหรืออุปสรรคที่ยากลำบากที่สุด จะสามารถแยกเจ้าไปจากเราได้ ลูกของเราบางคนพร้อมที่จะพบเรามากกว่าเมื่อความยากลำบากบังคับให้พวกเขาต้องพึ่งพาในเรา บางคนรู้สึกใกล้ชิดกับเราแม้ในยามที่ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยสิ่งดี และมีท่าทีตอบสนองด้วยการขอบพระคุณและการสรรเสริญ ซึ่งเป็นเหมือนการเปิดประตูให้กว้างขึ้น เพื่อรับเอาการสถิตอยู่ด้วยของเรา เรารู้สึกถึงสิ่งที่เจ้าจำเป็นจะต้องได้รับเพื่อที่จะเข้ามาใกล้ชิดกับเรา ดังนั้นจงมองหาสิ่งที่เราได้เตรียมไว้สำหรับเจ้าในทุกๆวัน จงยอมรับทุกเหตุการณ์ด้วยรู้ว่าทุกสิ่งได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับเจ้า และทุกอย่างอยู่ในการดูแลของเรา เมื่อเจ้ามองชีวิตของเจ้าด้วยมุมมองเช่นนี้ เจ้าก็จะมีใจที่ขอบพระคุณ ลูกเอ๋ย อย่าได้ปฏิเสธของขวัญชิ้นนี้จากเราเลย แต่จงแสวงหาเราในทุกสถานการณ์ อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
พระองค์จะนำพาให้เธอและฉันมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์จะนำพาให้เธอและฉันมีชีวิตนิรันดร์